เปิดประวัติอรอุ๋ง สาวคนสนิทหมอบี ผู้ที่นับถือหมอบีประหนึ่งพ่อแท้ๆยืนยันไม่มีเรื่องชู้สาวไม่มีเรื่องมือที่3แค่นับถือมากเลยใกล้ชิดมากชนิดที่ตัวติดกันอยู่บ้านหลังเดียวกันไปเที่ยวเมืองนอกด้วยกันควงกันออกงานหวานฉ่ำโดยคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปส่องเบื้องลึกเบื้องหลังความสนิทความใกล้ชิดระหว่างเธอกับหมอบีและทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะโดยจุดเริ่มต้นสาเหตุว่าทำไมอรอุ๋งอดีตสมาชิก BNK48 รุ่นแรกถึงนับถือหมอบีมากขนาดนี้เราก็คงต้องย้อนกลับไปดูในตอนที่ทั้งคู่โคจรมาเจอกันซึ่งหมอบีและอรอุ๋งเคยเล่าว่าพวกเขาเจอกันตั้งแต่ตอนที่อรอุ๋งยังเป็นไอดอลอยู่ในสังกัด BNK48 โดยเจอในช่วงที่อรอุ๋งโปรโมทซีรีส์เรื่องคู่ไฟไฝว้ผีซึ่งทางค่ายเชิญหมอบีมาร่วมงานและตอนนั้นอรอุ๋งยอมรับว่าไม่เคยรู้จักหมอบีมาก่อนเลยจึงหาข้อมูลศึกษาเพื่อทำความรู้จักหมอบีและวันที่หมอบีมาที่บริษัทอรอุ๋งก็บุกเข้าไปหาไปแนะนำตัวทำความรู้จักกับหมอบีและหลังจากนั้นอรอุ๋งก็เป็นฝ่ายเริ่มติดตามโซเชียลของหมอบีก่อนและได้เห็นกิจกรรมหลายๆอย่างที่หมอบีทำจึงทำให้เธอรู้สึกสนใจเพราะในช่วงนั้นเธอสุขภาพจิตใจไม่ค่อยดีความรู้สึกไม่ค่อยปกติเธอจึงลองสมัครเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆของหมอบีและเป็นฝ่ายเริ่มทักชวนคุยกับหมอบีก่อนอรอุ๋งเล่าว่าเธอพยายามชวนหมอบีคุยด้วยการซักประวัติหมอบีช่วงนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้างขอไปด้วยได้ไหมรู้สึกว่าตัวเองโหยหาการช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันกับหมอบีจากนั้นอรอุ๋งจึงได้เข้ามาเป็นอาสาสมัครมูลนิธินาถะจึงมีภาพของทั้งคู่ร่วมกันทำกิจกรรมมากมายรวมถึงไปเที่ยวต่างประเทศท่ามกลางความสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่จากแฟนคลับซึ่งในตอนนั้นไม่มีใครออกมาตอบเรื่องนี้ให้กระจ่างว่าสนิทสนมกันในสถานะไหนจนเกิดเรื่องขึ้นภาพหมอบีกับออนก็ค่อยๆถูกลบออกจากโซเชียลไปโดยตอนนั้นเมื่อถูกถามจากหลายๆคนว่าหมอบีกับออนมาเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรหมอบีก็มักจะตอบเสมอว่าเป็นพี่น้องกันมาเมื่อชาติที่แล้วซึ่งอรอุ๋งก็ตอบกลับว่าเดี๋ยวคนเขาเชื่อนะในเวลาต่อมาประเด็นภาพหมอบีควงอรอุ๋งไปเที่ยวเมืองนอกชาวเน็ตแฟนคลับหมอบีก็ได้ออกมาปกป้องอธิบายเรื่องราวว่าเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยเรื่องไปเที่ยวญี่ปุ่นภรรยาหมอบีก็ไปด้วยเขารักกันดีหมอบีถ่ายรูปหวานฉ่ำกับสุดที่รักของเขาส่วนน้องสาวคนนี้ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันซึ่งภาพคู่ต่างๆของอรอุ๋งและหมอบีได้สร้างความสงสัยให้กับเหล่าแฟนคลับเหล่าโอตาเป็นอย่างมากมานานแล้วอรอุ๋งจะถูกแฟนๆตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆว่ามักจะเห็นเธอกับหมอบีไปไหนมาไหนด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันตลอดทั้งควงกันออกงานทั้งภาพพายเรือที่น่าสงสัยและในเวลาต่อมาในที่สุดก็มีคนออกมาแฉเรื่องหมอบีมีโลกหลายใบจึงทำให้ความสัมพันธ์ของหมอบีและอรอุ๋งถูกคนจับตามองอีกครั้งโดยมีคนนำภาพรถคู่ใจของอรอุ๋งอย่างซูซูกิจิมมี่รุ่น limited ราคาคันละเกือบ2ล้านออกมาแฉว่ารถคันนี้หมอบีซื้อให้อีกฝ่ายด้วยเงินสดแต่ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงใดๆส่วนธุรกิจของหมอบีพบว่าหมอบีมีหุ้นส่วน 40% ในบริษัท UNEQ จำกัดธุรกิจตัวแทนคัดเลือกดูแลศิลปินที่จดทะเบียนเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2566 ซึ่งบริษัทดังกล่าวเป็นบริษัทเดียวกับที่อรอุ๋งถือหุ้นอยู่ 60% ทั้งคู่ทำธุรกิจถือหุ้นร่วมกันมา 2 ปี แต่ที่ผ่านมาเมื่อพูดถึงบริษัทอรอุ๋งไม่เคยกล่าวถึงชื่อหมอบีเลย บอกเพียงแต่มีทีมอีก2คนที่คอยช่วยดูแล และหลังจากที่มีข่าวหมอบีมีโลกหลายใบ ก็มีเหล่าคนวงในคนใกล้ชิดหมอบีออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของหมอบีกับอรอุ๋งอย่างต่อเนื่อง ส่วนผู้จัดการส่วนตัวของอรอุ๋งออกมายืนยันว่าหมอบีกับอรอุ๋งไม่ได้มีสัมพันธ์เกินเลยแน่นอน และล่าสุดเรื่องราวของหมอบีและอรอุ๋งก็ถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากที่คนสนิทของหมอบีได้ออกมารายการโหนกระแส และเปิดเผยว่าหมอบีและภรรยาพร้อมด้วยน้องเจ้าของรถจิมมี่อยู่ในบ้านหลังสีดำด้วยกันอยู่กัน3คนแบบนี้มาเป็นเวลาปีกว่าๆแล้ว และบิ๊กเต่าก็เป็นคนยืนยันอีกเสียงว่าวันที่เข้าจับกุมหมอบีก็ได้เห็นเธอคนนี้อยู่ในบ้านหลังนั้นอีกด้วย งานนี้ด้านแฟนคลับของอรอุ๋งเริ่มออกมาแสดงความไม่พอใจ กระแสต่อต้านเริ่มขยายเป็นวงกว้างชนิดที่ควบคุมไม่อยู่ จนในที่สุดอรอุ๋งก็ได้ออกมาเปิดใจปมความสัมพันธ์กับหมอบีที่ปิดเงียบมานาน ซึ่งเธอกล่าวว่าจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นมีคนพูดถึงออนในทำนองว่าออนมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพี่บีออนอยากบอกตรงนี้ด้วยหัวใจว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเลยค่ะออนรักและเคารพพี่บีและภรรยาของพี่บีเหมือนพ่อกับแม่ที่ให้กำลังใจและดูแลออนเสมอมาข่าวบิดเบือนที่แพร่ไปทำให้ออนเสียใจและได้รับผลกระทบมากทั้งชื่อเสียงและจิตใจของออนเองรวมถึงคนรอบข้างที่ออนรักวันนี้ออนอยากบอกตรงๆว่าออนอยากให้ทุกคนที่รักและเชื่อมั่นในตัวออนได้เข้าใจและอยู่ข้างๆออนในวันที่ออนกำลังลำบากออนขอความกรุณาจากทุกคนช่วยหยุดการส่งต่อหรือพูดถึงในทางที่ไม่จริงเหล่านี้ด้วยนะคะและเพื่อปกป้องตัวเองออนจำเป็นต้องให้ทนายดำเนินการทางกฎหมายต่อไปและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ออนในช่วงเวลานี้จริงๆค่ะแต่ทว่ายังไม่จบแค่นี้ชาวเน็ตต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช้าไปตั้งนานทำไมไม่ยอมพูดรอดูเกมพลิกหรือไม่ประการใดมีช่องให้ออกมาพูดตั้งนานไม่พูดมาพูดในวันที่หมอบีโดนจับกุมไปแล้วเรียบร้อยซึ่งถึงแม้ว่าอรอุ๋งจะออกมาปฏิเสธและชี้แจงแล้วก็ตามแต่ประเด็นนี้ที่ทุกคนสงสัยก็ยังไม่ได้รับคำตอบกับการเชื่อมโยงความสัมพันธ์และหลักฐานเกี่ยวกับรถยนต์ซูซูกิจิมนี่รถสุดหรูว่าอรอุ๋งได้รถนี้มาจากใครหมอบีเป็นคนซื้อให้หรือไม่เพราะหากหลักฐานชี้ว่าเป็นเงินจากหมอบีจริงๆย่อมหมายถึงการใช้เงินที่เกี่ยวพันกับการทุจริตวัดพระบาทน้ำพุซึ่งเป็นคดีใหญ่ที่กำลังถูกตรวจสอบเรียกได้ว่าความจริงในเรื่องนี้ยังรอวันพิสูจน์และต้องจับตาต่อว่าอรอุ๋งจะออกมาคลี่คลายปมรถหรูได้อย่างไรหรือสุดท้ายสังคมจะได้คำตอบจากผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่แทนด้านหมอบีก็เคยออกมายืนยันว่ามีภรรยาคนเดียวหลังจากเจอข่าวลือโลกสี่ใบโดยหมอบีถูกตั้งคำถามว่าเคยใช้ความสามารถพิเศษใช้มนต์เสน่ห์หรือการดูดวงเพื่อจีบสาวหรือไม่หมอบียืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่เคยใช้สิ่งเหล่านี้เลยหมอบีย้ำว่าให้เหตุผลว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาแล้วหากรักหรือชอบใครจะต้องได้ใจคนนั้นมาจริงๆหมอบีเปิดเผยเรื่องราวความรักว่าภรรยาของเขาคือแฟนคนแรกและคนเดียวในชีวิตความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่สมัยวัยรุ่นประมาณช่วงวัยมัธยมซึ่งเป็นความรักที่ยาวนานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 23-24 ปีแล้ว เมื่อถูกถามถึงประสบการณ์อื่นๆในเรื่องความสัมพันธ์ เช่น การไปลงอ่างหรือมีเพื่อนชวนไปลอง หมอบียืนยันว่าไม่เคยมีประสบการณ์เหล่านั้น และไม่เคยคิดอยากจะลองเลย เขาย้ำว่าสามารถอาบน้ำเองได้ นอกจากนี้เขายังมองว่าการที่ทำสิ่งเหล่านี้เป็นการสิ้นเปลืองเงิน และควรนำเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า ด้านประวัติของอรอุ๋ง อดีตสมาชิก BNK รุ่นแรก สาวสวยน่ารักเหมือนแมวน้ำ ฉายาอุ๋งอุ๋ง ผู้กุมหัวใจเหล่าโอตะ อรอุ๋งหรือออนพัชนันท์ เจียจิรโชติชื่อเดิมคือธนพรเมธีธนกุล เธอเกิดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2540 ด้านการศึกษา ออนได้จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์และด้วยความที่เธอเป็นคนที่สนใจชื่นชอบแฟชั่นและการแต่งหน้ามาตั้งแต่เด็กจึงได้เข้าเรียนต่อด้านแฟชั่นดีไซน์จากสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์ซึ่งเป็นสถาบันที่สอนเกี่ยวกับทางด้านแฟชั่นโดยเฉพาะ ออนเคยบอกว่าด้วยความที่เธออยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปและชื่นชอบศิลปินไอดอลเกาหลี เคยเข้าออดิชั่นจนเกือบได้เป็นศิลปินฝึกหัดที่เกาหลี แต่ก็พลาดโอกาสไป และในตอนนั้นญี่ปุ่นกำลังเข้ามาก็เลยคิดว่าน่าสนใจเหมือนกัน เลยสมัครไป และสุดท้ายก็ได้ผ่านการคัดเลือกมาเป็นหนึ่งใน 29 คนในสมาชิกรุ่นแรกของ BNK48 ซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่ใน BNK48 ออนได้สร้างผลงานและเป็นที่จดจำหลายบทบาทสำคัญ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นและความสามารถของเธอได้เป็นอย่างดี โดยออนได้สิ้นสุดการเป็นสมาชิกและจบการศึกษาจาก BNK48 ในปี 2565 ซึ่งถึงแม้จบการศึกษาแล้ว ออนก็ยังเดินหน้าทำตามความฝันต่อไป เธอได้เปิดค่ายเพลงเองคือ UNEQ Entertainment ซึ่งเธอเป็นทั้ง CEO และเป็นศิลปินในค่ายของตัวเองอีกด้วย เรียกได้ว่าเธอคนนี้มีความสามารถมากจริงๆ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆก็หลงรักเธอ และสุดท้ายนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวของเธอคนนี้ คอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันได้นะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมช็อตเด็ดที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
หลังจากครึ่งปีหน้ากลางปีแล้ว มันจะมีคนหลาย ๆ คนเนี่ยชะตาชีวิตมันเปลี่ยนมันจะเป็นแบบอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย แล้วก็มีผลกับประเทศนี้ อย่างนี้เลย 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 อย่างนี้เลย
หนูอยู่คนเดียวตั้งแต่ม.2แบบคนเดียวจริงๆมีแค่ป๊าป๊าแบบ จ่ายค่าบ้านค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งอยู่คอนโดอยู่
ใช่ค่ะคอนโด
อ่า อะไรทำให้ต้องอยู่คนเดียว
ก็ป๊าป๊าคือหนูมีพี่ชายก็จริงแต่พี่ชายก็คือห่าง6 ปีแล้วเขาก็รู้สึกแบบเขาก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะคือเขาไม่อยากใช้เงินครอบครัว
อ่าฮะ ครับ
ความเก่งของเฮีย
อืม
<laughs> แล้วก็เฮียเขาก็เหมือนใช้ชีวิตของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าเขาอายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุดเปลี่ยนของเฮียเหมือนกันเลยที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคนเดียวดูแลตัวเองไม่ได้เรียนอยู่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ชีวิตเลยก็เลยเหลือแค่หนูใช่ตอนแรกคือหนูก็จะย้ายไปอยู่กับมาม่าแต่ป๊าป๊าก็มีประมาณว่าถ้าจะย้ายไปต้องเปลี่ยนนามสกุล
อืม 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 โห
จริงจังแล้วค่ะ แต่ตอนนี้คือย้อนกลับมาเป็นเรื่องขำๆแต่ตอนนั้นหนูเครียดมากเพราะหนูอยากไปอเมริกาแบบอยากไปมากๆเลยอะไรเงี้ยใช่แต่คือมัน conflict หนักมากทั้งบ้านแบบฝั่งป้าฝั่งม้าอะไรเงี้ยค่ะทั้งมันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวด้วยเงี้ยแล้วยิ่งแบบความอยากให้นามสกุลฉันยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะด่าเลยค่ะด่าไปเลยค่ะไม่รู้สึกอะไรหรอกค่ะขอบคุณค่ะ เห็นได้ดีหน่อยไม่ได้เลยจะฉุดรั้งอย่างเดียวไม่ใช่แอนตี้เธอเป็น FC เราเธอจำเอาไว้เธอเป็น FC เราก็อยู่เฉยๆก็โดนด่าช่างมันนะคะ